สวัสดีครับ นานาทุกท่านสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรีวิวการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงหน้าของรถ Isuzu All New D-Max 2.5 VGS Turbo โอเค สำหรับลูกหมากกันโคลงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้ของ Super Pro นะครับ เนื่องจากของ Super Pro เขาสามารถยืดและหดได้นะครับ สำหรับรถผมยก 2 นิ้วนะครับ เขาสามารถยืดระยะความสูงของลูกหมากกันโคลงเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ ให้แมทกับความสูงของรถที่เพิ่มขึ้น นะครับ จริงๆแล้วผมก็จะใช้ของ Super Pro ต่อนั่นแหละนะครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ ลูกหมากกันโคลงของ Super Pro สำหรับ All New D-Max ขาดตลาดนะครับ ผมก็เลยหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ของเดิม ที่ติดมากับรถก่อนนะครับ ซึ่งเป็นของศูนย์ สำหรับเบอร์ผ่านก็จะเป็นเบอร์นี้ นะครับ เบอร์นี้จะเป็นของด้านคนนั่งนะครับ ก็คือด้านซ้ายนะครับ ส่วนเบอร์นี้จะเป็นด้านขวานะครับ ก็คือด้านคนขับนั่นเอง นะครับ โอเค อ๋ออย่าลืมเบิกน็อตตัวเมียมาด้วยนะครับ จะได้เปลี่ยนไปทีเดียวเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยน โดยที่ผมจะตั้งค่าขันน็อตไว้ที่ 50 นิวตันเมตร นะครับ โอเค สำหรับลูกบล็อกที่ใช้ในการขันน็อตนะครับ จะใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ โอเค โอเค ก่อนที่เราจะกวดน็อตนะครับสำหรับชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับ เราต้องใช้น้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะครับ สำหรับผมจะใช้เบอร์ 263 นะครับ เป็นตัวนี้หยดนิดเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ประแจปอนขันกวดนะครับ โอเค โอเค ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงในรถ Isuzu All New D-Max 2.5 VGS Turbo นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็คงต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนานาทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ